สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมากับการดูแลสิวกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยดูวิดีโอที่ช่องปุ่นมาก่อนเนี่ยจะเห็นว่าตัวปุ่นเนี่ยเจ็บกับสิวมาเยอะมากนะ แล้วก็ทำวิดีโอเกี่ยวกับสิวไว้หลายตัวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยแทนที่มันจะสิวลดแต่ไม่จ้ะเจนี่สิวมาเต็มตอนอายุ สี่สิบ นะคะ คือแบบสิวขึ้นเยอะมากทุกคนเพราะว่ามันเป็นสิวฮอร์โมนนะคะ พอเราเริ่มอายุเยอะขึ้นเนี่ยคือฮอร์โมนระดับฮอร์โมนมันจะไม่ปกติ มันก็จะทำให้เป็นสิวเยอะนะคะ โดยเฉพาะตรงที่คางเนี่ยคือขึ้นตลอดเวลา ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องขึ้นบ่อยขนาดนี้ แต่ตรงอื่นเนี่ยคือไม่เป็นอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปุ่นต้องหาตัวช่วยหลาย ๆ ตัวมาช่วยนะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือเราสามารถดูแลเรื่องการลดการเกิดสิวได้โดยที่เราดูแลไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ เช่น การทานอาหารเนี่ยมีส่วนนะทำให้สิวขึ้นหรือว่าไม่ขึ้นเหมือนกันนะ ถ้าช่วงไหนปุ่นทานอาหารรสจัดมาแล้วสิวเนี่ยแบบปึ๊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 บเต็มเลยนะคะ หรือว่าถ้าช่วงไหนดื่มน้ำน้อย พักผ่อนน้อยก็มาแบบเป็นแผงเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยก็ช่วยได้ แต่ว่าการที่จะช่วยได้เนี่ยมันจะต้องรวมหลาย ๆ ส่วนเข้าด้วยกันนะคะทุกคน คือทั้งการดูแลตัวเองแล้วก็การทาครีม หรือว่าทายาแต้มสิว แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการลดการเกิดสิวด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่แบบใช้แล้วชอบนะ เพราะว่าใช้มาประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะคะทุกคน แล้วก็อยากมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ เป็นเจลล้างหน้าที่ช่วยลดการเกิดสิวได้ดีนะ ส่วนจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับตัวเจลล้างหน้าที่วันนี้จะมาพูดให้ฟังกันนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Peurri Clear Oil Acne Cleanser นะคะสำหรับตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นเจลล้างหน้าที่แบบอยากมาแนะนำให้ทุกคนได้ลองนะ เพราะว่าปุ่นลองมาแล้วรู้สึกชอบประทับใจเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้มีความอ่อนโยนดีมากๆเลยนะ เพราะว่าตอนที่เราใช้แล้วเรานวดบนที่ผิวเนี่ยลืมตาได้เลยนะทุกคนคือไม่แสบตาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขามีความอ่อนโยนนะคะ ผ่านการทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญแล้ว เพราะฉะนั้นใช้ได้แม้กระทั่งคนผิวบอบบางแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้สบายมากเลยอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือจะมีจุดเด่นหลาย ๆ เรื่องเนาะแต่ว่าเรื่องที่เด็ดมากๆเลยเนี่ยคือถ้าใช้ต่อเนื่องเนี่ยจะช่วยขับหัวสิวให้หลุดออกมาได้อย่างง่ายดายเลยนะทุกคนตัวนี้คิดว่าคนที่เป็นสิวหลาย ๆ คนเนี่ยต้องชอบกันแน่ ๆ เลย ซึ่งเจลล้างหน้าตัวนี้ของ Peurri นะคะ สามารถใช้กับสิวได้ทุกประเภทเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นสิวเสี้ยน สิวตัน สิวอักเสบ สิวฮอร์โมนแบบปุ่นอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับการรักษาสิวทางการแพทย์ได้ทุกประเภทด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะใช้แล้วไม่แพ้สิวไม่เห่อด้วยนะคะ เพราะว่ามีความอ่อนโยนดีมากๆอย่างที่บอกไปค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาปราศจากสารระคายเคืองทั้ง เจ็ด ชนิดเลยค่ะ ได้แก่พวกสบู่ เอส แอล เอส Preservation แอลกอฮอล์ พาราเบน น้ำหอม และก็สีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยค่ะสำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว Peurri ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าอ่อนโยนแล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวแล้วเนี่ย ก็คือจะช่วยในการลดความมันระหว่างวันที่ผิวเราได้ด้วยนะ ซึ่งความมันเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวนั่นเองนะสำหรับคนที่ผิวแห้งเหมือนปุ่นนะคะ ฟังแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยช่วยลดความมันระหว่างวันแล้วถ้าใช้เนี่ยผิวแห้งจะรอดหรือเปล่า ต้องบอกเลยนะคะว่ารอดค่ะ เพราะว่าปุ่นใช้เองแล้วเนี่ยเห็นผลลัพธ์เลยนะคะว่าไม่ทำให้ผิวแห้งเอียดตึงแต่อย่างใดนะคะ คือสัมผัสหลังล้างที่ได้เนี่ยเป็นผิวที่นุ่มลื่นแล้วก็ละมุนดีค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาจะมีวิตามิน บี ไฟว์ นะคะ ที่เข้าไปช่วยในเรื่องของผิวที่ชุ่มชื้นหลังล้างค่ะ แล้วก็ยิ่งมีสารสกัดจาก Dragon Blood Extract ด้วยนะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวให้จางลงไวขึ้นด้วยค่ะสำหรับเจลล้างหน้า Peurri ตัวนี้นะคะ เขาจะมีวิธีการใช้เป็นแบบฉบับเฉพาะของทาง Peurri เขาเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าเจลล้างหน้าตัวเนี้ยเมื่อใช้ต่อเนื่องภายในสองสัปดาห์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการขับหัวสิวให้หลุดออกมาได้เลยนะคะ ในระหว่างที่เราล้างหน้าหรือว่าหลังล้างนั่นเองเนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาก็จะมีวิธีการใช้คือให้บีบลงฝ่ามือประมาณเท่าเหรียญสิบนะคะ แล้วก็นวดวนเป็นวงกลมที่ผิวเรานะ ตามแนวรูขุมขนนะคะ เป็นเวลาประมาณ หกสิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ และทำแบบนี้ทุกๆวันประมาณ สอง อาทิตย์ก็จะรู้เรื่องเลยว่าช่วยขับหัวสิวออกมาให้หลุดขณะล้างเลยหรือว่าหลังล้างได้นะคะทำให้หัวสิวเราหลุดออกง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะซึ่งสาเหตุที่เราต้องนวดวนประมาณ หกสิบ วินาทีต่อการใช้เนี่ย เป็นเพราะว่าเราต้องรอให้ตัวยาเนี่ยออกฤทธิ์ก่อนนะคะ ซึ่งในนี้เขาจะมีการผสานกันระหว่างตัว Salicylic Acid แล้วก็ Acne Buster ค่ะ รวมถึงมีสารสกัดจากธรรมชาติอีก แปด ชนิดเลยนะทุกคน ระหว่างที่เรานวดวนเนี่ยมันก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันนะคะ แล้วก็ออกฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อ P. acne ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวนั่นเองนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะยังช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการสิวเห่อหรือว่าสิวกลับมาเป็นซ้ำในบริเวณเดิมๆด้วยค่ะ และก็ยังช่วยลดและก็ควบคุมความมันให้ผิวได้ด้วยสำหรับตอนนี้นะคะ ปุ่นก็ใช้เจ้าตัวเจลล้างหน้า Peurri ตัวนี้มาครบ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้ทุกคนฟังเลยนะคะ ว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ปุ่นรู้สึกว่าเป็นเจลล้างหน้าอีกตัวที่มีความอ่อนโยนดีมากทุกคน เพราะว่าใช้แล้วมันอย่างที่บอกไปลืมตาขณะนวดได้เลย แล้วก็ผิวหลังล้างเนี่ยมีความสมดุลดีมากๆเลยนะ ผิวมัน ผิวแห้งแบบปุ่นหรือว่าผิวบอบบางแพ้ง่ายใช้ได้หมดเลยนะคะ เรื่องการเกิดสิวเนี่ยปุ่นว่าช่วยป้องกันการเกิดสิวได้ด้วยเช่นกันนะ แล้วก็สังเกตที่คางอ่ะจากที่เคยเป็นแบบสิวแบบไตๆเป็นแข็งๆอักเสบเยอะๆอ่ะพอใช้ต่อเนื่องรู้สึกว่าอาการอักเสบเหล่านั้นลดลงแล้วก็ค่อยๆลดลงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เวลาที่ล้างตอนที่เรานวดวนอ่ะเออบางทีสิวเสี้ยนอ่ะหลุดออกมาเป็นเม็ดเลยทุกคนปุ่นถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูคือแบบเออช่วยในเรื่องของการที่ทำให้สิวหลุดได้จริงด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเจลล้างหน้าอีกตัวที่ปุ่นว่าอ่อนโยนใช้ง่ายแล้วก็ดีต่อผิวนะคะ โดยเฉพาะคนเป็นสิวเนี่ยรวมถึงสิวทุกประเภทเลยเนี่ยใช้ได้หมดนะคะ เป็นเจลล้างหน้าอีกตัวที่ปุ่นรู้สึกว่าอยากมาแนะนำทุกคนที่มีปัญหาผิวเรื่องสิวเหมือนกันกับปุ่นนะคะ อยากให้ลองมาไปใช้ดูเนอะเพราะว่าดีเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับตัวเจลล้างหน้า Peurri ตัวนี้นะคะเขาก็มีขายที่ช่องทางเพจหรือว่าทางวัตสันบูสก็มีเช่นกันนะคะ ยังไงลองไปดูกันได้เนอะขวดนี้นะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะ ราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอที่ปุ่นมาทดสอบการใช้เจ้าตัวเจลล้างหน้าตัวนี้ให้ดูกันนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยปุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งให้ที่ช่องของปุ่นหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้เจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปเรื่อยๆๆเลยนะ ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะที่ดูกันมาจนจบนะสำหรับวันนี้นะคะปุ่นไปก่อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่วิดีโอตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย